แล้ว shank อย่างที่ห้า มาอย่างนี้ shank อย่างที่ห้านะครับ เวลาที่เรายืน ดูต้องดูมุมนี้ shank อย่างที่ห้านะครับ มันจะอยู่ปนกับอาการ chicken wing อาการปีกไก่ คืออย่างนี้ เวลาที่เราขึ้น backswing ขึ้นไปพอ downswing ลงมา เราเป็นไง เรามีการล็อกลำตัวพอ downswing ปุ๊บเรามีการล็อกลำตัวเห็นไหมลำตัวไม่ยอมหมุนออกไปหาเป้าหมาย เราไม่ยอมหมุนลำตัวออกหาเป้าหมาย เรามีการล็อกลำตัวเห็นไหมพอล็อกลำตัวแขนซ้ายงอเห็นไหมพอแขนซ้ายงอปุ๊บก็จะมาเห็นมุมนี้ทันทีนะครับ มาดูที่มุมนี้นะครับ พอมุมนี้ปุ๊บเราเข้ามายืนปุ๊บแล้วพอเสร็จปุ๊บ backswing ขึ้นไปพอ downswing ปุ๊บเรามีการล็อกลำตัวปุ๊บ shank ละเข้าคอละ นะครับเข้าคอละนั้นวิธีการคืออะไรครับ เวลาที่เราขึ้น backswing เรามีการหมุนลำตัวขึ้นไปแล้วพอ downswing ให้หมุนลำตัวออกหาเป้าหมาย Impact แล้วให้หมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเห็นไหมฮะเมื่อหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเสร็จปุ๊บนะครับ แขนซ้ายเนี่ย ปั้งพอหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเห็นไหมฮะ แขนซ้ายมันก็ไม่งอแล้วเห็นไหมครับเพราะไม่งั้นแขนซ้ายมันก็จะงอไปอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้เราตีแล้วเข้าคอ ดังนั้นก็คืออะไรให้เราหมุนลำตัวออกหาเป้าหมาย ยืนปุ๊บ backswing ขึ้นไปปุ๊บ แล้วหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายเห็นไหมครับ อาการ shank มันก็จะหายไป ศูนย์ แปด สอง หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ไอ้จิ๋วมือปราบสวิงเพี้ยน